สาวคิดหนักตกงานหวังสามีช่วย แต่สามีเสนอจะให้เงินแลกการร่วมรักต่อครั้ง เว็บไซต์ อี ทีทูเดย์ ได้รายงานเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่ง ตัดสินใจแชร์ปัญหาชีวิตคู่ของตนเองลงบนอินเทอร์เน็ต เธอกล่าวว่าปกติแล้วเธอทำงานในบาร์ ได้เงินเดือนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดหก แสนบาท โดยปกติแล้วเธอนั้นเก็บเงินได้เพียง หนึ่งหมื่น หยวนสำหรับค่าครองชีพประมาณ ห้าจุดสาม หมื่นบาท และส่วนที่เหลือจะให้สามีเพื่อช่วยสนับสนุนครอบครัว แต่ตอนนี้เนื่องจากโรคระบาด เธอจึงว่างงานมา แปด เดือน ขาดรายได้ไม่มีเงินใช้จ่ายสำหรับค่าครองชีพ ดังนั้นเธอจึงสามารถเก็บออมได้เพียงเล็กน้อยในช่วงเวลาปกติเท่านั้น หลังจากอดทนมาเป็นเวลานาน หญิงสาวจึงตัดสินใจคุยกับสามีของเธอ โดยหวังว่าจะมีเงินค่าขนม ห้าพัน หยวนทุกเดือนประมาณ สองจุดหก หมื่นบาท เพื่อที่เธอนั้นจะได้ซื้อเสื้อผ้าหรือของใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่เธอนั้นกลับไม่ได้คาดหวังว่าสามีของเธอจะตอบกลับมาว่า แต่เธอไม่คาดคิดว่าสามีนั้นจะตอบเธอกลับมาว่า เธอจะได้เงิน ห้าร้อย หยวน หรือประมาณ สองจุดหก พันบาทในทุกครั้งที่เธอมีการร่วมรักกับเขา ซึ่งมันทำให้เธอนั้นถึงกับพูดไม่ออก และตั้งคำถามว่าเธอต้องใช้ร่างกายแลกกับเงินหรือ ซึ่งหลังจากบทความของเธอได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวโซเชียลจีนก็กล่าวว่าฉันสนับสนุนผู้หญิงที่มีงานทำและไม่ต้องขอเงินจากสามี แต่สามีของคุณก็ไร้ประโยชน์จริงๆ จะให้เงิน ห้าพัน หยวนก็ยังมีเงื่อนไขมากมาย แนะนำให้ลองหางานทำแล้วเก็บเงินเองจะดีกว่า